มาดู ALTIS โฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6G นะครับ ถือว่าเป็นตัวนิยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายวิ่งรับจ้างนะครับ หลายๆลูกค้าหลายๆท่านอ่ะทีมงานมาชมห้องเครื่องนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ชอบนะครับที่จะซื้อไปเอาไว้สำหรับวิ่งรับจ้างนะครับโอเคมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตำแหน่งเหล็กค้ำฝากระโปรง ALTIS โฉมใหม่เปลี่ยนนะครับ เอาไว้บนนะครับโฉมเก่าไว้ล่าง ล่างขึ้นบน ส่วนนี้อันบนลงล่างนะครับ ฝาครอบเครื่องยนต์ในโฉมนี้ไม่มีให้แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องก็ยังเป็นบล็อกเดิมกับโฉมก่อนหน้านั้นนะครับ รหัสเครื่อง มาดูกันนะครับ ตัวนี้ทางโชว์รูมนะครับ ได้มาใหม่ ๆ เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ภายในนะครับ จะออกเป็นแนวสี two-tone นะฮะตัวเบาะดำนะครับ ส่วนหลังคาจะออกเป็นสี ครีมนะฮะบางๆครับผมนะด้านบนนะครับ โอเคนะฮะสวยเลยทีเดียวนะครับ รถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ALTIS 1,600G นะครับ เครื่องยนต์ออกแบบมารองรับน้ำมันใช้ E85 ได้ด้วย โอเคนะมาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับก็ พื้นที่กว้างขวางตามแบบฉบับของตัว ALTIS เรานะครับ โอเคนะเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ บางท่านอาจจะเอาไปติดแก๊สนะครับ ก็คงได้ทั้งชนิดถังแบบแคปซูล และก็ถังแบบโดนัทนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความคงทนและก็ พร้อมใช้ทุกสถานการณ์ในการ ขับขี่นะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมค่า maintenance อะไรที่มีให้ใช้นะครับ ถือว่าราคา ประหยัดเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับดูนะครับ โอเคครับ มาลองขับกัน เครื่องยนต์ 1.6G นะครับ ผมจะทดสอบภายในระยะสั้นๆก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.6G นะครับ เครื่อง 1.8 ก็ตามนะครับ ALTIS โฉมปัจจุบันตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ Push Start หมดแล้วนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ ให้การขับเคลื่อนที่นิ่มนวลนะครับ แอร์นะครับ ยังเป็นแอร์ออโต้หมดแล้วนะครับควบคุมฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนทิศทางลมนะฮะกระจกไล่ฝ้าด้านหลัง นะครับ เป็นแบบปุ่มกดหมดแล้วนะครับ จากรุ่นก่อนที่เป็นโฉมที่แล้วนะฮะในตัว 1,600G ยังต้องใช้มือปรับปุ๊บ3ปุ่มนะครับโอเคนะฮะแต่หน้าจอนะครับ หน้าจอยังเป็นตัว C เครื่องเล่น ธรรมดาอยู่นะครับ ก็ขายของต่อก็เลยก็แล้วกันครับสำหรับลูกค้าที่จะมาดูนะครับ สนใจนะฮะอันนี้เปลี่ยนออกได้ ใส่จอ Android นะฮะฟังก์ชันครบๆสักตัวหนึ่งเอาไปใช้นะครับ ข้อดีของเกียร์ CVT นะครับ ขับขี่ได้นิ่มนวลนะฮะช่วงรอยต่อระหว่างเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 จะไม่มีนะครับ เปลี่ยนแบบเรียบขึ้นไปเลยนะครับ นิ่มดีนะครับ ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลัง เป็นแบบคาน multi-link นะครับ ให้การเกาะถนน ที่ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีเหล็กกันโคลงด้านหลังช่วย ในการดึงเข้าโค้งให้ตัวรถครับ มีความมั่นคงนะฮะแล้วก็เสถียรนะครับ ตัวนี้เป็น 1,600 นะครับล้อแม็กขอบ 16 นะฮะ ขับขี่ก็ดูจะนุ่มอยู่นะครับเพราะว่า มีหน้ายางมีแก้มยางที่ค่อนข้างจะ สูงนะครับแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ วิทยุนะครับ control นะครับมีตัวฟังก์ชันนะฮะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนขึ้นนะฮะก็เป็นตัว basic ของเขานะครับ ฝั่งขวานะครับไม่มีนะ ถ้าเป็นตัว 1,800 หรือตัวไฮบริดนี่นะครับเขาจะมีตัว cruise นะครับ แล้วก็สวิตช์ control ฝั่งนี้ให้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่เรือนไมล์ก็จะต่างกันไปบ้างนะครับ ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่เหมือนเดิมของเรานะครับเข้าเกียร์ถอยจะมีเสียงดังตี๊ดตี๊ดนะครับไม่ได้ว่าผมลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ อันนี้เพราะว่าเขามีระบบเตือนว่าตอนนี้คุณกำลังใช้ เกียร์ถอยอยู่นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์เขานั่งน้อยทีเดียวนะครับ Toyota Summit เรา คัดมานะครับ 82,000 โลนะครับกับรถปี 2020 ผมถือว่าไม่เยอะนะครับนะฮะไม่เยอะ รถซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับ เครื่องยนต์เกียร์เราเช็คให้อย่างดีพร้อมแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม รับดอกเบี้ยแสนถูก 2.59 นะครับผ่อนได้ยาว 5 ปีนะครับเฉพาะ Toyota Sure Summit นะครับไม่ชอบ ALTIS รุ่นนี้ไม่ชอบสีนี้มาเลือกดูคันใหม่ได้นะครับหรือ จะเอาไฮบริดนะครับก็มีให้เหมือนกันนะครับ เป็นรถที่นิยมใน ตลาดเลยทีเดียวนะครับ ได้ชื่อว่ามีความ ทนทานนะครับประหยัดนะครับซ่อมบำรุงถูก ใช้ยาวๆนี่ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนครับเอาไปติดแก๊สกันนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่แนะนำถึงขั้นติดแก๊สนะครับเพียงแต่บอกไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นเองว่า เราพิสูจน์กันแล้วบนท้องถนนกับพี่ๆแท็กซี่นะครับ โอเคนะครับมาตรงคันเกียร์นะครับนะฮะเขาเรียกว่าชนิดแบบเกียร์นะครับที่เป็นถุงหนังหุ้มนะครับให้ความพรีเมียมนะครับมีสวิตช์ control นะครับ TRC Traction Control นะครับกดปิดเปิดที่ตรงคอนโซลเกียร์นะครับ ไปดูข้างนอกกันครับผม ALTIS 1.6G สีบรอนซ์เงินปี 2020 นะครับเครื่องน้ำมันนะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถที่ประหยัดนะครับ ถือว่า ประหยัดทั้งค่า maintenance ในอนาคตนะครับและก็ประหยัดทั้ง ค่าตัวรถณตอนนี้ด้วยนะครับ คันนี้เราประหยัดได้ไปรวมๆเกือบ 200,000 กว่าบาทนะครับ ในราคารถ used car ในราคารถที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิทเอามาขาย เพื่อนๆที่ดูอยู่เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เข้ามาดูมาชม รถคันนี้ได้ที่สาขาบางเมืองนะครับ มุ่งหน้าแยกการไฟฟ้าก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลนิดเดียวนะครับ แล้วมาเจอกับรถคันนี้มาเลือกดูมาขับดูนะครับ ผมอยากให้มาลองขับดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหนนะครับ มาคุยกับที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิทเราก่อน โอเค ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม